พาไปดูการในเรื่องของการสร้างโอกาสการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่รัฐบาลนำร่องแล้วก็ประสบความสำเร็จ ช่วยสร้างเม็ดเงินทางเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ โดยการยกเว้นการยื่นรายการตามแบบตม.6 สร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรรับชมได้จากรายงานพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ
ด่านตรวจคนเข้าเมืองสุไหงโกลกคือ1ใน 12 จุดช่องทางของด่านตรวจคนเข้าเมืองทางบกที่ได้รับการยกเว้นจากการยื่นรายการตามแบบตม. 6 จากสถิติการเข้าออกราชอาณาจักรสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนราธิวาสเพิ่มขึ้น22%หลังจากที่รัฐบาลเคยเห็นชอบในหลักการขอยกเว้นการยื่นรายการตามแบบรายการของคนต่างด้าวซึ่งเดินทางเข้ามาหรือออกไปนอกราชอาณาจักรแบบตม. 6 ทั้งทางบกและทางน้ำเป็นการชั่วคราวในห้วงวันที่ 15 เมษายน ถึง 15 ตุลาคมที่ผ่านมา
สำหรับในการปฏิบัติหน้าที่ของเราเองเราก็สนองนโยบายของทางรัฐบาลอยู่แล้วนะครับว่า เราเนี่ย ต้องบริการให้คนเดินทางก็ออก หรือนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ความรวดเร็วนะครับแล้วก็ ประกอบกับณ ตอนนี้เนี่ยทางท่านรัฐบาลมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับและที่สำคัญที่สุดท่านก็ได้ เป็นการนำร่องใช้ตม.โกลกเนี่ย ใน3จังหวัดนี้ก็คือใช้โกลกเนี่ยเป็นการยกเว้นการเขียนการ์ดตม.6 นะครับซึ่งจากการสถิติที่เรารวบรวม 6 เดือนที่ผ่านมานะครับระหว่างปี 66 กับปี 67 เนี่ยก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ ก็กระเตื้องขึ้นด้วยนะครับซึ่งก็เป็นนโยบายที่ดีของทางรัฐบาลนะครับ
การยกเว้นการยื่นรายการตามแบบตม. 6 สร้างโอกาสให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เดินทางข้ามพรมแดนเป็นประจำซึ่งจะได้รับประโยชน์จากการลดขั้นตอนและข้อกำหนดในการเดินทางอีกทั้งยังช่วยร่นเวลาที่ใช้ในการผ่านด่านได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น
อันนี้ต้องยอมรับความจริงว่าตั้งแต่ยกเลิกการ์ดตม.6 เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะต้องมาเขียนการ์ดตม.6 แต่ตอนนี้ไม่ต้องเขียนก็เดินอย่างที่ซึ่งในการตรวจของเราก็ตามนโยบายห้ามแถวยาวนะครับเราก็ ทำตามนโยบายท่านมาให้อำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวเพื่อให้นำเม็ดเงินเข้ามาเที่ยวในบ้านเราฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเหมือนเดิมนะครับก็ต้องพูดคำว่าควบคู่ระหว่างความมั่นคงและงานให้บริการแล้วการให้บริการของเราเนี่ยใช้เวลาก็ไม่แตกต่างกันที่สนามบินทั่วประเทศครับก็ประมาณ20 วิก็ถึง ก็ผ่านไปแล้ว
ภายในด่านศุลกากรสุไหงโกลกมีศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ One Stop Service ให้บริการประชาชน ป้องกันและปราบปรามการลักลอบหนีศุลกากร การหลีกหนีอากร การฝ่าฝืนข้อห้ามข้อจำกัดและความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ ให้คำแนะนำแก่ผู้ที่มาติดต่อสอบถามหรือนักท่องเที่ยว เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจและการค้าการสร้างความเชื่อมั่นระหว่างประเทศ
ศุลกากรสุไหงโกลก มีความพร้อมบริการประชาชนที่เข้าออกนะครับ เรา มีหน่วยงานที่ร่วม CIQ หลายหน่วยงานในพื้นที่เดียวกันนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของเลน เนี่ยเท่าที่เห็นก็จะรู้ว่าเรามีเลนเข้าออกฝั่งละ 5 ขาออก 5 ขาเข้า 5 เราก็จะมีเลนมอเตอร์ไซค์เราก็จะแยกเลนรถสินค้า รถส่วนบุคคล เราก็จะมีการ ตรวจสอบการนำรถต่างๆที่นำเข้ามาเพื่อป้องกัน ความเสี่ยงต่างๆ
การยกเลิกตม. 6 ที่ด่านศุลกากรสุไหงโกลกไม่เพียงแต่ลดขั้นตอนที่ยุ่งยากเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้พวกเขาได้พัฒนาเศรษฐกิจของพื้นที่ในทางบวก ไม่ต้องเสียเวลาจัดการเอกสารเช่นที่ผ่านมา ส่งเสริมการค้าชายแดนและการท่องเที่ยวในพื้นที่ เป็นความสำเร็จของรัฐบาลที่ต้องการผลักดันการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ในการเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เติบโต ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส